สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับรายการSripatumChon Talk ค่ะ วันนี้นะคะตี้นะคะรับบทเป็นพิธีกรนะคะฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ เพื่อที่จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ไขข้อสงสัยกับพวกเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปพบกับอาจารย์ทั้งสองท่านกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เอค่ะ จิราพรชุมยิ้มค่ะ จากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ทิพย์ค่ะ ทิพย์สุคนเพชรโอภาสนะคะ จากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
แม่หนูถามอะไรหน่อย หนูสวยไหมวันเนี้ย
อ๋อก็สวยดีนะคะ ก็ไม่สู่ขิดอะค่ะ
วันนี้ตี้มีแรงบันดาลใจยังไงคะในการใส่ชุดนี้มาค่ะ
อ๋ออาจารย์เอวันนี้นะคะแรงบันดาลใจของหนูอะค่ะมาจากชุดของพี่ลิซ่าแบ็คพิงนะคะ ก็คือเป็นชุดในเพลงลาลิซ่านะคะเป็นเพลงใหม่ของเขาคือชุดมันสวยมากหนูเห็นในรูปปุ๊บเนี่ยคือแบบมันจึ้งจริง
อจทคะดูสิคะเนี่ยเหยื่อการตลาดค่ะ
ก็ธรรมดาละค่ะ Ad มันปังใครๆเขาก็อยากซื้อค่ะ
ๆ Ad คืออะไรเหรอคะ
ง่ายๆเลยนะคะ Ad ก็คือการสื่อสารด้วยภาพค่ะ ไปยังผู้บริโภค ให้เกิดการจดจำในตัวสินค้านะคะ ถ้าโฆษณาที่ดีปิดการขายได้ ถือว่าโฆษณาตัวนั้นปังมากค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเป็นแบบ หลักการออกแบบที่ดีอะค่ะแม่มันควรที่จะมีอะไรบ้างเหรอคะ
หลักการออกแบบที่ดีนะคะ ในการโฆษณาง่ายๆเลยค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือเรื่องของภาพ ถ้าภาพดีนะคะ สื่อสารปังนะคะ ก็จะโอเคมาก คือแต่ภาพที่ดีเนี่ยต้องสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราจะนำเสนอด้วยนะคะ อีกส่วนที่2นะคะ ก็คือเรื่องของตัวอักษร ตัวอักษรเนี่ยที่ดีก็จะต้องมีการเน้นอยู่3ลักษณะก็คือการทำให้มันใหญ่หรือเน้นด้วยสีหรือตำแหน่งที่ตั้งของมันนะคะ โฆษณาเนี่ยมันก็จะมีของตัวอักษรแล้ว ตัวอักษรมันก็จะมีเรื่องของตัวพาดหัวเนี่ยก็คือตัวพาดที่ทำยังไงให้คนสะดุดตาที่สุดแล้วอยากจะซื้อสินค้า และส่วนต่อมานะคะ ตัวอักษรมันก็จะมีเรื่องของรายละเอียดของสินค้า อันนี้ก็จะลองมาอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองก็ว่าอยู่ทำไม ad เขาน่าสนใจจัง
ค่ะ พอเป็นงานออนไลน์แล้วเนี่ยในเรื่องของการออกแบบยังต้องคำนึงถึงค่า DPI อีกใช่ไหมคะอาจารย์ทิพย์
ใช่ค่ะ มันก็คือค่า dot perนิ้วนะคะ มันคือค่าความละเอียดหรือค่าความคมชัดของภาพอะค่ะ ซึ่งในการทำงานกราฟิกเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ 1 คือประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็การอัปโหลดดาวน์โหลดด้วยยิ่งในสื่อออนไลน์เนี่ยมันมีความจำเป็นมากๆเลยค่ะ ในการตั้งค่านะคะมีอยู่ 3 ลักษณะคือ ถ้างานขนาดเล็กนะคะก็คือ 72 พิกเซลนะคะ ก็เหมาะสำหรับงานพวกออนไลน์ หรือการทำหน้าบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ หรือถ้างานที่ขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยก็ใช้ที่ 120-150 พิกเซลค่ะ แต่ถ้างานที่เราต้องการคุณภาพสูงๆ เป็นงานปริ้นเอาออกมาเป็นเล่มหรือนิตยสารเนี่ยเราก็ใช้ที่ 300 เลยค่ะ
อ๋อ มันสำคัญแบบนี้นี่เองเนาะอาจารย์หุยอาจารย์ ถ้าเราพูดถึง ad แล้วเนี่ย เราก็จะไม่พูดถึงแอปเลยก็ไม่ได้ป่ะ จริงๆอ่ะหนูก็อยากมีแอปเป็นของตัวเองเหมือนกันนะ
แอปอะไรเอ่ย
แอดแอ ไม่อาจารย์เอเอาจริงๆอ่ะถ้าหนูอยากมีแอปเป็นของตัวเองอ่ะอาจารย์เอมีอะไรแนะนำหนูไหมคะ
อุ้ยอาจารย์เอแนะนำเลยนะคะ web application ค่ะ web application เนาะเหมาะกับเด็กรุ่นใหม่มากๆเลยค่ะ web application เป็นโปรแกรมที่ทำงานผ่านเบราว์เซอร์นะคะไม่ต้องลงแอปไม่เปลืองเมมโทรศัพท์นะคะเราสามารถทำงานบนอุปกรณ์อะไรก็ได้สามารถที่จะทำงานแบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะ
วิดีเลยนะอาจารย์เอถ้างั้นถ้าสมมติว่าหนูอ่ะไม่ต้องติดตั้งหนูก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ที่ไหนก็ได้แล้วใช้ในอุปกรณ์ไหนก็ได้สิคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
อืมงั้นอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่จำกัดเรื่องอุปกรณ์เลยใช่ไหมคะอาจารย์แล้วถ้าอย่างเป็นเรื่องระบบล่ะคะอาจารย์คือเราจะใช้ในระบบ Android หรือว่า iOS อย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะ
ค่ะในปัจจุบันนี้นะคะการพัฒนา web application เนาะมันเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันแบบใหม่นะคะเราเรียกว่า cross platform ค่ะนะคะการพัฒนาแบบ cross platform นี้คือพัฒนาโปรแกรมครั้งเดียวสามารถนำไปใช้ได้หลายๆแพลตฟอร์มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแล้วเอาไปใช้บน iOS Android นะคะหรือเอาไปใช้ใน web application ต่างๆพวกนี้ค่ะเห็นไหมคะว่ามันเจ๋งมากเลยค่ะทำครั้งเดียวใช้ได้หลายแพลตฟอร์มเลยค่ะปัจจุบันนี้นะคะในการเขียนโปรแกรมมาค่ะเราเป็นการพัฒนาโปรแกรมแบบ Flutter Framework ค่ะ Flutter Framework เนี่ยมันพัฒนาโปรแกรมทีเดียวใช้ให้จบครบได้ในหลาย ๆ อุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะไปใช้ใน web application iOS Android เนาะซึ่งในการพัฒนาพวกนี้ค่ะปัจจุบันนี้นะเราใช้ภาษา Dart ค่ะถามว่าภาษา Dart มันยากไหมหลายคนอาจจะกังวลเนาะถ้าใครเคยเขียนภาษา C C++ C# Java JavaScript หรือ VB.NET ต่างๆพวกนี้มาพอมาเจอภาษา Dart บอกเลยว่ามันง่ายมากๆค่ะเขียนแค่หนึ่งคำสั่งสั้นๆนะคะดึงออกมาใช้เป็น object ใหญ่ๆเลยนะคะเหมือนกับการร่ายเวทมนต์เลยค่ะมันมหัศจรรย์มากๆเลยเนาะและปัจจุบันนี้นะคะทางคณะของเราเนี่ยค่ะก็เปิดสอนให้นักศึกษาเนี่ยได้เขียนโปรแกรมแบบลักษณะของ Flutter ด้วยค่ะ
อืมฟังดูน่าสนใจมากๆเลยนะคะอาจารย์ ค่ะอาจารย์เอแล้วปัจจุบันเนี่ยคณะเทคโนโลยีสารสนเทศอะค่ะมีเปิดสอนหลักสูตรอะไรบ้างคะ
ในปัจจุบันนี้นะคะคณะเทคโนโลยีสารสนเทศของเราเนี่ยค่ะเปิดสอนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตค่ะสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะเรียกย่อๆว่า ICT ค่ะเราจะรับน้องๆที่จบจากปวส แล้วก็น้องๆที่จบจากม.6 ค่ะในส่วนของหลักสูตรปวสนะคะ น้องๆที่จบปวสเนี่ยค่ะจะเรียนในหลักสูตรวันอาทิตย์นะคะเราจะเรียกว่าการเรียนการสอนแบบ Hybrid Learning Hybrid Learning นะคะเราจะเน้นให้น้องๆเนี่ยเรียนภาคทฤษฎีนะคะในวันเสาร์เนาะเรียนในคลิปวิดีโอแล้วก็เรียนกับอาจารย์ผ่านระบบออนไลน์นะคะเรียนตอนไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกนะคะแล้วมาเน้นเรียนภาคปฏิบัติในวันอาทิตย์ค่ะ
แต่มันเป็นแผนการเรียนของวันอาทิตย์นะคะอาจารย์เอแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่านักศึกษาเนี่ยไม่ว่างที่จะเข้าเรียนวันเสาร์เนี่ยจะทำยังไงคะ
อุ้ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ในส่วนของวันเสาร์เนาะบอกแล้วค่ะ เรามีคลิปวิดีโอให้ดูย้อนหลังในระบบค่ะ ถ้าหากว่าน้องๆเนี่ยไม่สะดวกที่จะเข้าเรียนในวันเสาร์นะคะ สามารถไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
อ๋อ ดีเลยนะเนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าถ้านักศึกษาไม่ว่างที่จะเข้าไปเรียนในวันนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนในระบบเพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เข้าไปทบทวนได้ตลอดเวลาเลย ไม่มีผลต่อการสำเร็จการศึกษานะคะ
ค่ะอาจารย์เอ แล้วหลักสูตรปกติของทางคณะล่ะคะเป็นการเรียนกี่ปีคะ
ค่ะในส่วนของภาคปกตินะคะ เราใช้เวลาเรียน 3 ปี 4 เดือนค่ะ เราเรียกว่าหลักสูตร 3.4 ค่ะ ในส่วนของภาคปกติเนาะเราจะรับน้องๆที่จบม.6 และปวช นะคะ หรือเทียบเท่า ในส่วนของภาคปกติตอนนี้ค่ะ เราจัดเวลาเรียนเนี่ยให้น้องๆได้เรียนทั้งในภาคเรียนที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 และภาคเรียนซัมเมอร์เพื่อให้จบการศึกษาได้เร็วขึ้นนะคะ
ว้าวพิเศษมากเลยนะคะอาจารย์ อย่างนี้ก็แสดงว่าเราจบมาปุ๊บเราก็มีโอกาสที่จะไปทำงานก่อนคนอื่นเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ในส่วนของภาคปกติค่ะ พอเราเรียนจบก่อนเราก็มีโอกาสไปหางานทำก่อนคนอื่นเขานะคะ
ก็คืออาจารย์เอคะ คำถามเนี้ยน้องๆอ่ะฝากถามมาจากทางบ้านนะคะว่าจบมาแล้วเนี่ยสามารถสร้างเกมได้ไหมคะ
อุ้ยเป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะตี้บอกเลยค่ะ น้องๆหลายคนเนี่ยมักจะถามอยู่ประจำเลยค่ะว่าเรียน IT แล้วสามารถเขียนเกมเองได้ไหม หลักสูตรของเรานะคะ สอนให้น้องๆเนี่ยเขียนโปรแกรมในลักษณะของโครงสร้างหลักให้เข้าใจหัวใจของโปรแกรม ว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องรู้แก่นหลักอะไรบ้างนะคะ พอเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปประยุกต์ได้หลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะประยุกต์ในการเขียนโปรแกรมทางธุรกิจเขียนเว็บไซต์หรือเอาไปสร้างเกมตามที่น้องๆชอบได้เลยค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าอยากจะได้ภาพสวยภาพดีนะคะ ต้องคณะนิเทศศาสตร์เลยค่ะ เราก็สามารถออกแบบตัวละครออกแบบฉากเพื่อไปปรับใช้ในลักษณะของ 2D และ 3D ในการออกแบบเกมได้เลยนะคะ ซึ่งทางคณะนิเทศศาสตร์นะคะ จะแบ่งหลักสูตรออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ใหญ่ ๆ เลยคือ 1 คือกราฟิกนะคะ จะสอนตั้งแต่ถ่ายภาพเลือกภาพนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของแอนิเมชันนะคะ ก็จะทำทั้ง 2D 3D เลยค่ะ แล้วส่วนสุดท้ายนะคะก็คือด้าน production ก็เหมือนที่เราทำกันอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ถ่ายทำตัดต่อนะคะ เขียนบทจบในคณะเดียวเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
โห มีแต่เรื่องราวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่เชื่อว่าทุกคนนะคะจะได้รับความรู้ แล้วก็ได้รับคำตอบนะคะ ที่เราสงสัยกัน แล้วก็จะได้เป็นแนวทางในการศึกษาต่อในอนาคตนะคะ สำหรับ EP ต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะพบกับอาจารย์ท่านไหนจากคณะอะไรนะคะ หรือว่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SPU ชลบุรี Channel แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมสวยๆของเรา 3 คนนะคะ จากร้านโบ๊ทดีไซน์นะคะ สำหรับวันนี้พวกเรา 3 คนก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ